สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 22 นะฮะเดือนกรกฎาคมนะครับ 22 นะครับเลขสวยนะฮะซึ่งนะครับในช่วงวันนี้ครับมีฤกษ์งามยามดีฮะแต่ว่ามีน้อยครับ 1 ฤกษ์ปลูกต้นไม้ 2 นุ่งห่มเสื้อผ้าใหม่นะฮะ 3 เรียกว่าฤกษ์เกี่ยวกับศาสนานะครับคุณจะไหว้พระทำบุญขอพรนะครับก็ได้หรือว่ามันจริงๆมันมีฤกษ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของลาสิกขาฤกษ์สึกฤกษ์อะไรพวกนี้ก็มีด้วยนะครับ นี่ฮะแค่นี้เองนะฮะปลูกต้นไม้ใช้ของใหม่ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าวันนี้ไม่เหมาะกับการตัดนะฮะ ตัดผมตัดเล็บนะครับหรือว่าตัดต้นไม้นะครับอะไรอย่างนี้นะครับคือมันเป็นของการความเจริญรุ่งเรืองนะฮะเทพอพอลโลเด่นเพราะฉะนั้นมันคือความอุดมสมบูรณ์นะฮะเขาก็เลยไม่นิยมตัดนะฮะแต่ถ้าใครที่แบบ นัดช่างมาตัดต้นไม้ที่บ้านเพราะว่าฝนจะตกกลัวลมแรงแล้วต้นไม้กิ่งไม้จะหักทับบ้านตัดไปเลยนะฮะทำเพื่อความเจริญเหมือนกันนะฮะตัดแล้วมันจะได้ปลอดภัยไงเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องแยกแยะนะอะไรที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้ครับคุณจะห้ามตัดฉันไม่ตัดทุกอย่างเลยไม่ได้เราต้องใช้ปัญญาในการที่วิเคราะห์นะครับว่าจริงๆแล้วมันมีเหตุผลกลใดก็ตามทีนี้อันนี้เราตัดเพื่อให้คนในบ้านเราปลอดภัยนะยิ่งดีเลยนะครับโอเคนะ แล้วก็นะครับในเรื่องของฤกษ์นะครับมีอย่างนะฮะ นี่ดวงเสี่ยงโชควันจันทร์ที่31กรกฎาคมไม่มีเบาได้เบานะครับนะมันก็มี มาทุก งวดนะฮะว่าใน3ราศีนะครับดวงเสี่ยงโชคแต่ต้องบอกเขาว่า เรื่องของการออกลอตเตอรี่เนาะในงวดต่อไปไม่ใช่วันที่1สิงหานะฮะเป็นวันจันทร์ที่31กรกฎาคมนะครับเพราะว่า วันที่1วันอาสาฬหะเนาะแล้วก็ วันเข้าพรรษานะครับเขาก็ไม่ใช้ในการออกสลากกันนะครับฉะนั้นก็ลองเข้าไปดูครับว่า3ราศีนะครับมีราศีใดบ้างแต่ต้องบอกครับว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนห้ามนะครับมันเป็นสิทธิ์ของเรานะฮะ มันมีแนวโน้มที่จะเสียมากกว่าได้นะครับ ดวงบางคนอาจจะเป็นดวง limited นะอยากลองเสี่ยงแล้วถูกเลยก็มีนะไม่ใช่ว่า3ราศีนี้ยังไงก็ไม่ถูก 100% นะครับหรือว่าคนใน3ราศีนี้ครับทุกคนเลยนะครับมันไม่ถูกเลยไม่ใช่ครับมันจะต้องมีถูกไม่ถูกแต่ส่วนใหญ่จะไม่ถูกเป็นพิเศษนะครับไม่ใช่ว่าส่วนใหญ่ไม่ถูกอย่างเดียวไม่ถูกส่วนใหญ่เป็นพิเศษจำนวนมากๆนะครับนี่แหละเราอาจจะอยู่ส่วนน้อยๆแล้วอยากจะเสี่ยงก็ตามสะดวกเรานะครับไม่ได้ห้ามนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่า 100% นะครับแบบนี้แต่มีแนวโน้มในดวงชะตาในวันจันทร์ที่31กรกฎาคมเท่านั้นนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ห้ามอะไรเราจะ ให้แผนที่เฉยๆนะครับแล้วเราก็เอาไปตัดสินใจของเราเองนะครับนี่เราดูช่องเรามีสิทธิ์ในการคิดแล้วก็ในการเดินในการตัดสินใจของเราทุกอย่างนะฮะแต่ว่าผมก็ให้แผนที่ชีวิตไปว่ามันมีแนวโน้มเรื่องอะไรนะครับดีไม่ดีอะไรบ้างนะฮะแล้วคุณก็ตัดสินใจเอาเนาะโอเคครับ คือเราดูช่องเราห้ามเชื่อ 100% ทุกเรื่อง แล้วก็ห้ามฟังปุ๊บแล้วก็เอาไปทำตามนาทีบางทีอาจจะต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์นะครับแล้วก็มาปรับประยุกต์กับตัวเราก่อนว่ามันเหมาะสมไหมไม่เหมาะสมก็ไม่เชื่อไม่ต้องทำก็ตามสะดวกครับมันต้องแบบมีแบบนี้เนาะโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาเลขก็สีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลข6นะครับเลขต่อมาครับคือเลข4นะฮะเลขต่อมาครับที่ใช้ได้นะฮะคือเลข7นะครับเลขสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือเลข8นะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข0นะครับเรียง0เลยนะช่วงนี้นะครับต่อมาครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีฟ้านะฮะสีต่อมาครับคือสีเหลืองนะครับสีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีคือสีส้มนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายครับที่ใช้ได้ดีพิเศษคือสีดำนะฮะ ส่วนสีที่วันนี้นะครับมักไม่ค่อยใช้หรือว่าเลี่ยงๆนะครับคือสีเทานะครับสีเดียวนะครับสีเทาเนาะบางคนก็ชอบสีเทาวันนี้ก็เลี่ยงๆนะครับสักวันนึงนะครับแต่ถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านนะครับมีเสื้อสีเทาก็ใส่ไปเถอะนะครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้ไปไหนครับไม่ได้ไปติดต่องานไม่ได้ไปทำธุรกิจนะครับมันก็อาจจะไม่ราบรื่นขลุกขลักเล็กน้อยก็เรื่องปกติครับมีบ้างมนุษย์เรานะครับโอเคนะ ต่อมานะครับ จริงๆ เพื่อนเพื่อน เขียนว่าคุยกันเยอะนะฮะถามเสมอเลยว่า ยุคนี้มันเป็นยุคกลียุคหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้มันทำไมทุกอย่างมันแย่หมดเลยทำไมบ้านเมืองแบบนี้โอ้โหแบบซีเรียสเครียดมากนะฮะเลยถามว่าเป็นกลียุคหรือเปล่านะครับผมจะพูดถึงนะฮะคำว่ากลียุคนะจริงๆนะฮะ โลกเรานะครับคติพราหมณ์นะครับเขาแบ่ง ยุคนะครับเป็น4ยุคนะฮะเขาเรียกว่าจตุรยุคนะครับเป็น4ยุคนะฮะยุคแรกนะครับก็คือสัตยายุคนะครับยุคที่2ก็คือ ไตรดายุคนะครับแล้วก็ยุคที่3ครับก็เรียกว่าเป็นทวาปรยุคนะครับแล้วก็ยุคที่4คือกลียุคนะฮะ นี่4ยุคนะไม่ใช่อยู่ๆกลียุคคือสิ่งที่แย่เขาจัดลำดับเข้ามาแล้วนะครับว่ายุคต่างๆเป็นอย่างนี้ครับ แต่ไอ้ยุคก่อนนะฮะเขา ผ่านมาหมดแล้วนะครับยกตัวอย่างครับ ยุคแรกครับเป็นยุคสัตยายุคนะฮะเป็นยุคที่ผู้คนนะครับ เสวยบุญ เขาเรียกว่าบุญมี4ส่วนเนี่ยนะ เสวยบุญทั้ง4ส่วนเลยคือ กรรมหรือเคราะห์หรือบาปเนี่ยแทบไม่ต้องชดใช้ เป็นยุคที่คนนะครับมีอายุนะครับถึงแสนปีนะฮะ บางคนมีด้วยหรือคนอายุถึงแสนปี ถ้าผมมองนะอาจจะเป็น โลกอื่นหรือภพอื่นนะครับหรือโลกคู่ขนานอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่โลกใบนี้คงจะยากหน่อยเพราะว่าเราพิสูจน์นะครับว่าคนเราไม่ได้อายุถึงแสนปีดูไหมฮะแต่ก็อาจจะเป็นโลกยุคนึงนะครับนะโลกไม่ใช่ยุคของเรานะฮะเป็นโลกอีกยุคนึงนะครับแต่ว่าเขาเรียกสัตยายุคนะฮะคือยุคที่คนมีแต่คุณงามความดีครับอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย อยู่กันแบบมีเมตตานะฮะอยู่กันแบบเรียกว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเราเรียกว่าช่วยเหลือกันตลอดเวลานะครับเนี่ยคือเป็นเหมือนกับยุค สวรรค์นะฮะเหมือนสวรรค์เลยนะครับคือมีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความดีงามให้แก่กันนะฮะแล้วก็ไม่ทำบาปหรือทำบาปน้อยนะครับเขาเรียกว่าสัตยายุคแล้วก็อยู่กันเป็นแสนปีเลยนะ แต่ว่ายุคที่2ครับคือไตรดายุคนะฮะเขาบอกว่าเป็นยุคที่ เสวยบุญ3ส่วนเสวยบาป1ส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเสวยบาป1ส่วนก็เริ่มมีกรรมเข้ามาแล้วอาจจะมีเรื่องดีๆมีเรื่องมีความสุขใจมีอะไรก็ตามนะครับมีความ happy มีความเจริญรุ่งเรือง3ส่วนนะครับแต่ว่าก็เริ่มมีเรื่องร้ายๆนะครับป่วยไข้ไม่สบายมีเรื่องติฉินนินทามีเรื่องของการคดโกงลุกกระจุกกระจิกเล็กน้อยมาบ้างนะฮะนะครับแต่ยุคนี้คนอายุหมื่นปีนะครับเฉลี่ยหมื่นปีนะครับ แล้วก็ยุคที่3นะฮะเขาเรียกว่ายุคทวาปรยุคนะครับอันนี้คนอายุพันปีนะ แล้วเสวยบุญ2ส่วนเสวยบาป2ส่วนนะครับก็แปลว่า มีดีนะครับอาจจะดีครึ่งชีวิตยกตัวอย่างนะแล้วก็เจอเรื่องแย่ๆครึ่งชีวิตหรือว่าวันนี้ดีพรุ่งนี้แย่นะครับสลับสลับกันมานะฮะมันยุคที่คนรับเคราะห์ หรือบาปนะครับ2ส่วนแล้วก็ มีเรื่องเสวยบุญเรื่องดีๆครับช่วยเหลือเกื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแต่ก็มีบางส่วนที่เรียกว่าเอาเปรียบกันนะครับมันก็คละๆกันไปนะครับ นี่คือ ทวาปรยุคครับแล้วก็ยุคสุดท้ายฮะก็เรียกว่ากลียุคนะครับซึ่งเป็นยุคที่ เชื่อว่านะครับ <coughs> ตัวครับ มีการเขาเรียกว่าชดใช้กรรมนะฮะ3ส่วน แล้วก็มีความสุขอยู่ส่วนเดียวนะครับ <coughs> เขาจะบอกว่าเป็นช่วงกลียุคเนี่ยเป็นยุคที่คนนะครับจะเข่นฆ่ากันนะฮะเอาเปรียบกันนะแล้วก็อธรรมอยู่เหนือธรรมะนะครับแล้วก็เรียกว่าไม่รู้ผิดชอบชั่วดีครับ หักหลังแทงข้างหลังกันได้ก็ทำนะฮะหรือว่าเอาเปรียบคดโกงไม่กตัญญูหรือทำอะไรก็ตามคือเป็นเรื่องที่เลวร้ายครับเป็นยุคที่เสวยบาปและก็กระทำบาปนะครับถึง3ส่วนของชีวิตเลยนะแล้วก็ส่วนดีๆก็มีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำบุญกุศลช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับแล้วก็เรียกว่าช่วยเหลือสังคมรอบข้างนะครับส่วนหนึ่งนะฮะมันก็มีการเสวยสุขส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอีก3ส่วนเนี่ย เลวร้ายมากนะฮะเนี่ยครับสิ่งที่จะเกิดนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่ากลียุคของแท้นะครับในคติพราหมณ์นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็มันมีคัมภีร์มนูนะฮะ ที่เขาเขียนไว้ว่าเมื่อให้จุดสังเกตนะครับว่ายุคกลียุคเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะครับก็บอกว่าดอกไม้งอกในดอกไม้นะครับเรานึกภาพนะแล้วก็ เมฆนะครับเมฆฟ้าอยู่ๆก็ดำแล้วก็ตกรูปมาเลยนะครับอยู่ๆก็เห็นเมฆมาก้อนเดียวหรือว่าเมฆมาชุดหนึ่งแล้วก็ตกมาเลยคือมันไม่ได้แบบ ฤดูกาลมันผิดแผกแตกต่างออกไหมฮะ แล้วก็คนก็เพี้ยนๆนะครับหรือสัตว์ต่างๆออกลูกแปลกๆประหลาดนะฮะง่ายๆคือมันเหมือนกับเจอสารเคมีเยอะนะถ้าผมมาอนุมานในยุคในสภาพแบบนี้ครับอาจจะเจอสารเคมีเยอะนะครับคนโกรธเกลียดกันเยอะแล้วก็ตัดไม้กันเยอะฟ้าฝนไม่เป็นใจคืนเนี่ยครับมันก็เลยโดยธรรมชาติมันจะเกิดเหตุแบบนี้นะครับแปลว่าย่างเข้ากลียุคนะครับและนะครับพอย่างเข้ากลียุคเนี่ยนะฮะ เขาก็จะมีนะครับคติความเชื่อว่า พระวิษณุหรือพระนารายณ์นะครับจะอวตารนะครับปางที่10ลงมานะครับอวตารนารายณ์เนี่ยอวตารมี10ปางนะ แต่ผ่านไป9ปางแล้วนะครับคือผ่านยุค9ปางแล้วยุคที่10นะครับเขาเรียกว่ากาลกีนะครับกาลกีเรียกว่าเป็นยุคที่ มนุษย์นะครับจะขี่ม้าขาว เพื่อมาปราบทุกเข็นให้กับมวลมนุษย์นะครับก็คือมาช่วย ธรรมะนะฮะให้ธรรมะดีขึ้นหรือว่าช่วยปราบทุกอย่างนะฮะสิ่งที่เป็นอธรรมทั้งหลายสิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับคนไม่ดีเรื่องราวหรือว่านิสัยใจคอที่ไม่ดีครับก็จะมาล้างบางนะครับแล้วก็เพื่อที่จะ กลับไปสู่ในยุคใหม่นะครับหรือว่าหมดกลียุคก็กลับไปยุคสัตยายุคที่มีคนอายุเป็นแสนปีกลับมามันจะวนลูปแบบนี้นะฮะนึกออกไหมฮะเนี่ยคือสิ่งที่เชื่อว่านะครับทางคติพราหมณ์ครับเขาเชื่อว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดครับแล้วก็กลียุคหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ พระนารายณ์นะฮะก็จะแปลงนะครับหรืออวตารนะครับลงมาเป็น มนุษย์ผู้ขี่ม้าขาวครับไม่ใช่ว่านารีขี่ม้าขาวนะฮะหรือว่า บุรุษขี่ม้าขาวไม่ครับเขาให้ชื่อว่ามนุษย์ขี่ม้าขาวนะครับก็มาปราบทุกเข็นมาปราบสิ่งที่ไม่ดีมาปราบมารนะฮะอะไรประมาณแบบนี้นะฮะแล้วโลกก็จะสงบสุขสังคมก็จะสงบสุขหรือว่าบ้านเมืองก็จะสงบสุขนะครับเมื่อไหร่ที่เกิดแต่ว่าต้องกลายก็เรียกว่าปลายกลียุคนะฮะคือทุกอย่างเลวร้ายหมดแล้วนะทุกอย่างล่มจมใกล้หมดแล้วแล้วบุรุษขี่ม้าขาวก็จะ มานะครับนี่คือความเชื่อนะฮะโอเคนะ จบครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เอาเรื่องวันหยุดนะเอาเรื่องบางเรื่องที่บางคนก็ทราบแล้วบางคนก็ไม่เคยได้ยินนะฮะก็เอามาคุยมาเล่าให้ฟังนะครับโอเคนะฮะวันหยุดก็พักผ่อนนอนพักผ่อนให้สบายๆนะครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆท่านครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่ได้เข้ามาพบเจอกันทุกวันนะครับ เดี๋ยวดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมีนครับเรื่องที่มังกรนะครับวันนี้คนมังกรมี ความขลุกขลักนะครับระมัดระวังนิดนึงนะฮะ วันนี้ยังเขาเรียกว่ายังกลิ่นไม่ค่อยดีนะครับทำอะไรอาจจะขลุกขลักติดขัดนะฮะหรือมีคนเบรกมีบางอย่างไม่ราบรื่นนะครับในช่วงนี้เพราะว่า ดาวประจำตัวของเราคือดาวเสาร์นะฮะและดาวเสาร์ปกติก็มีความเข้มแข็งมีพลังอยู่แล้วนะครับแต่บังเอิญว่ามันมีทั้งดาวอังคารซึ่งไม่ค่อยถูกกับเรานะฮะ โคจรเล็งเราอยู่ ดาวศุกร์ไม่ค่อยถูกกับเราโคจรเล็งเราอยู่แปลว่า มันคืออุปสรรคนะครับเอาจริงๆมันคือความวุ่นวายวุ่นวือหรือว่าไม่ค่อยราบรื่นนะครับทีนี้ครับมันมีนัยยะหนึ่งนะฮะในช่วงนี้คือค่าใช้จ่ายจะเยอะนะครับค่าใช้จ่ายจุกจิกค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายต่างๆช่วงนี้มันมารัวๆนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายพิเศษแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของคนนะครับในที่นี้อาจจะมีใครที่แบบขัดแข้งขัดขาขัดคอทำให้เราวุ่นวายวุ่นวือนะครับฉะนั้นวันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องราวเหล่านี้ด้วยแล้วก็ประการต่อมาครับระยะนี้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ ร่างกายครับช่วงนี้ไม่ค่อยสบายได้สบายตัวผมก็ห่วงนิดนึงคือดูแลร่างกายดีๆนะอาจจะนอนไม่พอปวดหัวหรือโรคจำตัวช่วงนี้ครับ3วันดี10วันไข้นะ แล้วก็ประการต่อมาครับถ้าใครที่ทำงานนะครับเพราะว่ามันต้องมีคนทำงานถูกไหม วันนี้ทำงานครับมันจะติดติดขัดขัดนะครับ ดาวการงานอยู่ตำแหน่งเรือนภพมรณะนะฮะ ดาวพระจันทร์นะฮะมา spark ด้วยนะครับมันเลยทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานนะครับมาจะคิดนู่นคิดนี่หรือกังวลเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับเป็นพิเศษนะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่รุนแรงนะครับประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนนะครับระยะนี้มันจะมีคนนะฮะโดยเฉพาะคนใกล้ตัว พูดไม่เข้าหูนะฮะหรือว่า ทำเรื่องหงุดหงิดนะฮะบางทีก็เอาเปรียบนะครับบางครั้งก็อาจจะหาเรื่องทะเลาะครับแสดงว่าวันนี้คุณต้องหนักแน่น เลยนะเพราะไม่งั้นแล้ว คนใกล้ตัวหรือใครบางคนนี่แหละที่จะทำให้คุณ อารมณ์แบบอารมณ์เสียนะครับโอเคนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับใครที่เดินทางช่วงนี้เผื่อเวลาหน่อยนะครับมันจะมีเหตุให้เดินทาง เรียกว่าล่าช้านะครับหรือว่ามีคนเทเอาวันนี้ยุ่งหน่อยนะครับหรือว่าอย่างคือมีคนมาไม่ตรงเวลาครับคุณจะหงุดหงิดกับความว่าเวลาพอสมควรในช่วงวันนี้นะครับเวลาไม่มีไม่ตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามทำอะไรต้องรีบๆทำแล้วกันเนาะ มันจะได้ทำอะไรได้หลากหลายอย่างในวันเดียวกันนะครับอย่าล่าช้าถ้าใครที่มีโปรแกรมอะไรเยอะๆอยู่แล้ว ใครจะจ่ายหมุนทันค่ามีความเดือดร้อนเรื่องเงินทองก็ตามหมุนทันไม่ต้องกลัวเรื่องเงินทองเลยยังพอไหวอยู่นะครับ ความรักนะครับแหมช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับแหมช่วงนี้แฟน เหมือนกับใช้ร่างกายเยอะนะครับแล้วก็มีความเครียดแฝงด้วย ฉะนั้นอะไรที่เราช่วยเหลือนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับแฟนเราได้ก็ควรช่วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวกับคนใกล้ตัวนะครับป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าระวังเรื่องโควิดนะครับอย่างนั้นก็ต้องเตือนด้วยนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องความรักคนที่โสดนะครับช่วงนี้มีเสน่ห์ จะคุยจะพูดอะไรกับตักกับใครครับ คนจะรู้สึกดีกับเรา คนจะรู้สึกแบบผูกพันกับเรานะฉะนั้นก็โอเคครับวันนี้ก็ คุยหรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกันได้ดีเป็นพิเศษนะครับประการต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับระยะที่มีอาการปวดหัวนะครับปวดตา
ความดันนะครับแล้วก็กรดไหลย้อนท่านอยู่ในวัยสวครับเรื่องกรดไหลย้อนท้องผูกท้องเสียอาหารเป็นพิษนะครับระวังเรื่องอาหารการกินวันนี้ทานอะไรก็ตามระวังมีปัญหาเรื่องมวนท้องครับและอย่างคือปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวครับปวดขาปวดเข่าครับช่วงนี้ร่างกายมันรวนๆเนาะโอเคนะครับต่อมาชาวราศี กุมภ์นะครับกิจกรรมของราศีกุมภ์ครับวันนี้มีความคืบหน้าครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับอะไรที่เราหวังและตั้งใจ แล้วช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันติดขัดนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะมาสำเร็จในช่วงนี้นะครับหรือว่ามีความก้าวหน้าในสิ่งที่เราต้องการและอยากทำนะครับช่วงนี้ระวังฝนฟ้านิดนะครับถ้าจะไปไหนเพราะว่า ดวงมันจะมีอุปสรรคในเรื่องการเดินทางผมก็เลยมองไปเรื่องของฝนบ้างหรือว่ามองไปเรื่องของคนไม่ตรงเวลาบ้างนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็เผื่อเวลาเผื่ออารมณ์นิดนึงว่าถ้ามันไม่ตรงเวลา ต้องทำอย่างไรนะครับตัวนี้คือสำคัญเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับคนราศีกุมเนี่ยในระยะเนี่ยดาวการเงินเด่นนะครับถ้าคุณมีเรื่องเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจมีเรื่องทุกข์ใจนะครับโอเคช่วงนี้ก็จะมีทางแก้ทางออกข้อดีในช่วงนี้คือมีมิตรนะครับมีมิตรช่วยเหลือ ใครที่เดือดร้อนมันก็จะมีคนหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือคนที่เรารักและผูกพันนะครับ เขาก็จะ ช่วยเหลือใกล้ชิดกันได้ดีนะครับหรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องต่างๆทำให้เราโอเค happy มีความสุขดีนะครับทีนี้ครับมันก็มีข้อหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับคือ1นะครับค่าใช้จ่ายช่วงนี้ใช้เงินเยอะ2ครับระวังคนใกล้เนื้อใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายครับ3นะครับในช่วงนี้ระวังเรื่องของความขัดแย้งอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับแปลว่าจะมีใครที่พูดไม่เข้าหูทำให้ เราอารมณ์หงุดหงิดนะครับจึงต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับในระยะเนี้ยมันมีดวงคนเฒ่าคนแก่นะครับป่วยไข้ไม่สบายคนใกล้ตัวด้วยนะครับ จริงๆต้องน่ากังวลเนาะแต่ว่าไปนะครับช่วงนี้ระวัง เรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เรื่องปัญหาจุกจิกในครอบครัวนะครับ ระมัดระวังกันหน่อยแล้วก็ สงบสติอารมณ์ด้วยนะครับโอเคต่อมาเงินหมุนทันถึงบอกว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแต่หมุนทันเสมอนะครับถึงแม้จะอาจจะตึงๆฝืดๆหน่อย แต่เดี๋ยวก็มีเข้ามานะครับพอจะหมุนเงินหมุนเวียนได้อยู่เนาะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับ ช่วงนี้คนที่โสดนะฮะ ก็ยังมีเสน่ห์อยู่ครับมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะครับหรือว่าได้ใกล้ชิดกับคนที่เราผูกพันมานานครับฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับในเรื่องของการคบหาพบเจอจีบ ชวนไปไหนไปไหนนะครับหรือว่าจะไปเที่ยวจะไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามก็โอเคครับ happy มีความสุขดีเพียงแต่ว่าครับคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับในช่วงนี้ดาวความรักมันรู้สึกว่ามันจะจืดๆอีกแล้วนะครับมันจืดๆไปหน่อยอาจจะแฟนยุ่งวุ่นวายกับงานหรือว่าไม่เจอกันนะครับหรือบางทีอาจจะไปไหนด้วยกันแต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกันนะครับมันจะเป็นนัยยะอย่างคือ หรือบางทีคุยกันก็เบรกกันนะครับมันแปลว่ามันจะมีเหตุผลก็ได้ก็ตามที่ทำให้ อารมณ์หงุดหงิดหรืออารมณ์เสียนะครับในเรื่องความรักได้ ประคองความรักดีๆนะแล้วก็ระมัดระวังอย่าทะเลาะกันนะครับความรักวันนี้ต้องประคองนะครับ อย่าหงุดหงิดง่ายนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตัวติดกันนะครับเพราะว่า บางที วันหยุด ต้องไปไหนมาไหนด้วยกันครับราศีกุมบางคนนะครับหรือบางราศีเนี่ย วันหยุดต้องอยู่ด้วยกันเขามีข้อจำกัดหรือว่าเป็นวันพิเศษนะฮะเสมอทุกวันหยุดเลย ห้ามไปไหนนะครับก็แล้วแต่แต่ถ้า ในดวงชะตานะครับ มันต้องตัวติดกันได้ครับเดี๋ยวทะเลาะกันนะครับโอเคเนาะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้มีท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็ระวังอาหารเป็นพิษนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ระวังเรื่องการปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวครับท่านอยู่ในวัยสวมีการเจ็บคอครับปวดฟันเสียวฟันนะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ จุกเสียดแน่นท้องเหมือนกรดแก๊สนะครับหรือลมเยอะนะครับฉะนั้นระวังอาหารการกินทำให้ป่วยจริงๆด้วยนะอันตรายนะครับ ต่อมาครับคนราศี ปลานะครับ ราศีมีนครับกิจกรรมวันนี้ครับต้องบอกว่ามีความคืบหน้าครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรที่เราอยากทำนะครับ แล้วก็ระยะนี้ครับดาวอาทิตย์เขาย้ายแล้วนะครับมันทำให้เรามีโปรเจกต์ใหม่ๆมีงานใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้นบ่อยนะครับมีการติดต่อเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะครับก็ทำได้ดีมีโอกาสได้เงินพิเศษเข้ามานะครับอะไรก็ตามที่ทำวันนี้ถือว่าถึงจะมีอุปสรรคนะครับเดี๋ยวก็เคลียร์ก็แก้ปัญหาได้ แล้วไม่มีดวงอย่างครับในช่วงนี้นะมันมีดวงคนเดือดร้อนเขาจะนึกถึงเรานะครับเป็นราศีหนึ่งเลยที่คนเดือดร้อนมักจะนึกถึงเสมอนะครับจริงๆแล้วเนาะ มีโอกาสทำอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ สามารถทำได้รีบทำนะครับข้อดีอย่างของคนราศีมีนคืออุปสรรคต่างๆเคลียร์ได้หมด ปัญหาเรื่องอะไรที่วิ่งเข้ามาแล้วก็กังวลเดี๋ยวเคลียร์ได้ใช้เวลาหน่อย หรือว่าถ้ามีใครทุกข์ร้อนไม่ค่อยสบายใจนะครับ เราก็สามารถจะช่วยเหลือ take care ดูแลบางเรื่องได้นะครับหรือถ้าเราอยากทำอะไรพิเศษเนี่ยวันนี้ก็จะสำเร็จนะครับแสดงว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะในกิจกรรมหรือในดวงชะตาของเรานะครับฉะนั้นคิดอ่านประการใดอยากทำอะไรรีบทำเลยนะครับแนวโน้มสุดท้ายจะสำเร็จนะครับอาจจะมีอุปสรรคบ้างให้มันสำเร็จก็โอเคนะเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ระยะนี้มีระวังอย่างคือ คนเลื่อนนัดผิดนัดนะครับกับบางอย่างคือช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันมารัวๆมันจะตกใจโอ้ทำไมค่าใช้จ่ายเยอะจังนะครับโอเคเนาะต่อมาเรื่องของความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดนะครับช่วงนี้โสดแบบมีเสน่ห์นะฮะคุยหรือว่าโสดแล้วมีคนสานต่อนะครับหรือว่ามีคนเข้ามาคุยครับช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากฮะคนรู้สึกดีกับเราแล้วคนที่คุยกับเราเขาแล้วเขาจะรู้สึกแบบปลาบปลื้มประทับใจฮะหรือบางทีอาจจะแอบลึกๆมีความสุขในใจก็ได้นะครับฉะนั้นเรื่องของความรักวันนี้ก็ถือว่าพอจะคาดหวังได้มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของ จะบอกว่าให้แฟนช่วยเหลือหรือแฟนซื้อของอะไรบางอย่างให้ก็ได้ครับช่วงนี้ปากเป็นเอกนะฮะฉะนั้นคุยจะอ้อนออดอ้อนจะขอให้ช่วย หรือให้ทำอะไรก็ตามครับจะสำเร็จนะครับต่อมาคนที่โสดผมเตือนนิดนึงคนที่โสดนะมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ เจอคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาอันตรายนะครับจำไว้นะฮะห้ามเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะครับนี่แหละข้อสำคัญ ประการต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะระยะนี้มีอาการตึงมึนศีรษะครับปวดหัวนะครับ2มีปัญหาเรื่องดวงตาสายตาผมมองอาจจะเป็นพวกไมเกรนหรือว่าความดันนะครับ ระมัดระวังด้วยและประการต่อมานะครับกลุ่มดาวเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้ระมัดระวังเขาหน่อยครับเขาอาจจะป่วยไข้ไม่สบายหรือว่ามีดวงให้เราห่วงกังวลนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับดูแลเขาใกล้ชิดดูแลเขาให้ดีๆนะต่อมาครับ บทสรุป5คนราศี มังกรนะครับเสน่ห์มังกรเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นไม่ได้ครับวันนี้อยู่ที่ ดวงตาปากนะครับปากทาสีโดดเด่นนะฮะร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมภารกิจนะครับวันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องของการงานเด่นขึ้น แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ตามนะมันจะสำเร็จนะครับไอ้ผลงานที่เราทำนั้นสำเร็จเพียงแต่ว่ามันมีอุปสรรคนะครับ ยุ่งวุ่นวายวุ่นวือพอสมควรครับอาจจะเป็นอุปสรรคที่เราคาดไม่ถึงอุปสรรคที่มองไม่เห็นนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับทีนี้ครับมันมีข้อแม้ข้อครับในช่วงนี้นะมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญนะครับวันนี้พยายาม เน้นๆหน่อยครับเพราะผมเห็นว่าอะไรที่มันสำคัญที่สุดนี่อะไรที่วันนี้เป้าหมายคุณต้องการทำอะไรที่สุดเนี่ยมันมีอุปสรรคนะครับก็อยากให้เน้นๆหรืออย่าท้อนะฮะ เดี๋ยวท้ายที่สุดจะสำเร็จนะครับแต่ถ้าเรา ปล่อยปละละเลยนะครับไม่เน้นมากนะครับแต่มันจะวุ่นวายแล้วมันจะไม่สำเร็จนะครับแปลว่าวันนี้ต้องมีสมาธิในเรื่องสำคัญที่เราต้องทำนะครับโอเคต่อมานะครับ คนราศีเต๋อบอกกันนะฮะเรื่องของเสื้อผ้าคิดอะไรไม่ออกให้ใช้สีมงคล แล้วก็โงเ่เฮงใบหน้าครับ คิดอะไรไม่ออกนะฮะดวงตาต้องมีพลังหรือเขียนดวงตาให้ดีพิเศษแล้วก็หน้าตาสุขสดชื่นนะครับจะหาล้างหน้าบ่อยๆล้างหน้าบ่อยไม่ดีแล้วก็จะหาครีมทาก็ได้นะครับต่อมาครับคนราศีกุมนะฮะเรื่องของ เสน่ห์ราศีกุมครับเสื้อผ้านะครับวันนี้ต้องลายๆนะฮะ ลายทางลายขวางลายพางลายการ์ตูนลายโลโก้ได้หมดนะครับกิจกรรมภารกิจนะฮะวันนี้ถือเป็นวันที่ดีครับอ๋อแต่อย่างนะครับ ช่วงนี้ครับเรื่องของโงเ่เฮงใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาครับปากนะฮะร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้ถือเป็นวันที่ดีในเรื่องของการเข้าสังคมครับการติดต่อเจรจาสำเร็จแต่ว่ามันจะวุ่นวือเกี่ยวกับคนหน่อยครับ คนขัดแข้งขัดขาขัดคอคนไม่ให้ความร่วมมือนะฮะแล้วก็คนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับสิ่งที่ทำได้วันนี้ครับถ้าใครทำงานวันนี้ผลงานถือว่า เป็นที่น่าพอใจ แล้วก็คนช่วยเหลือมีค่าใช้จ่ายเยอะ เยอะกว่าปกติครับฉะนั้น ระมัดระวังดีๆครับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นนะครับเขามารัวๆนะครับอันตรายนะครับแล้วก็ข้อหนึ่งครับในช่วงนี้คนราศีกุมนะครับมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายใครที่มีโรคประจำตัว ช่วงนี้ระวังโรคประจำตัวมันปะทุขึ้นมาได้นะครับหรือกำเริบขึ้นมาได้ ถ้าเราแสลงเรื่องอาหารหรือว่าเรามีปัญหาอะไรก็ตามอย่าไปแตะมันนะโอเคครับ ต่อมาครับราศีสุดท้าย ราศีมีนครับ เสน่ห์มีนเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นนะครับสีเข้มๆนะฮะ โงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างหน้าสะอาด แต่หน้าอ่อนๆนะครับ ดวงตามีพลังจำเป็นนะดวงตามีพลังดวงตาเป็นหน้าต่างของโชคลาภนะครับ กิจกรรมภารกิจครับวันนี้มีความคืบหน้า ไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่แบบตั้งใจอยากทำอะไรให้รีบทำนะครับ มันมีดวงทำแล้วสำเร็จด้วยทำแล้วสำเร็จ งานงอกงานเพิ่มนะครับมีโอกาสที่ต้องเดินทาง หรือไปไหนมาไหนที่เราบางทีก็ไม่อยากไป แต่ก็ต้องไปนะครับ ทีนี้ครับมันมีข้อแม้ข้อครับในช่วงนี้คนราศีมีน ระวังเรื่องเงินนะครับทำอะไรก็ตาม หมุนเงิน ใช้จ่ายหรือ จำเป็นต้องซื้ออะไรก็ตามระวังในของที่มีตำหนินะครับ ฉะนั้นระวังเรื่อง เงินทองเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ประการต่อมาครับระวังคนในบ้านหรือผู้เฒ่าผู้แก่ครับป่วยไข้ไม่สบายนะครับ แปลว่าวันนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักคนรอบตัว ดูจะมีปัญหานะครับจุกจิกไม่ค่อยสบายได้สบายตัวหรือว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกนะครับฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันไม่ค่อยราบรื่นแต่ผลสำเร็จในแต่ละเรื่องที่คุณต้องเจอจะสำเร็จนะครับโอเคเนาะลุยสู้ต่อครับวันนี้นะครับอยากทำอะไรรีบทำแต่ ระวังเงินทองด้วยเนอะไปแล้วครับช่วงนี้ก็สุขนะครับใครที่นอนหลับขอให้ฝันดีใครที่ตื่นมาสดชื่นแจ่มใสใครที่เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะครับเป็นกำลังใจครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ